บุรีรวมใจ ราชันมังกรสโมสรฟุตบอลชาวราชบุรีภูมิใจ ราชบุรีเอฟซีสู้ด้วยศักดิ์ศรีเจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่ สู่แชมป์สโมสรฟุตบอลราชันมังกรต้องเป็นตำนาน ราชบุรีภูมิใจ ราชบุรีเอฟซีสู้ด้วยศักดิ์ศรีเจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่ แห่งประพบราชวงศ์จักรีราชบุรีเอฟซีชิงชัยมีชัย เรามา สู้ไม่ยอมแพ้ ที่วันนี้ได้พันแปลเปลี่ยนเป็นพลังมุ่งมั่นศรัทธา พัฒนาขึ้นชั้นระดับชาติสร้าง
ก็แน่นอนนะครับโอ้โหวันนี้คลาคล่ำไปด้วยแฟนฟุตบอลขอเสียงแฟนราชบุรีหน่อยครับ โอ้โห ก็อย่างนี้นะครับนี่เป็นสโมสรที่ ปรบมือดังๆอีกสักครั้งนึงให้กับความยิ่งใหญ่ของราชันมังกรนะครับซึ่งกำลังจะเป็น ครับนี่คือ ท่านสสบุญยิ่งนิติกาญจนานะครับดูแล้วแฟนๆอาจจะคิดว่า เป็น ผู้นำเชียร์นะครับเพราะในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นท่านนำเชียร์เต้นอยู่บนอัฒจันทร์ด้วยความเต็มใจและก็จริงใจนะครับทำให้ราชบุรีเดินทางมาถึงวันนี้นะครับขอเรียนเชิญสสบุญยิ่งนะครับได้กล่าวถึงความสำเร็จของราชบุรีในวันนี้นะครับแล้วก็ทิศทางรวมถึงนโยบายในการบริหารสโมสรราชบุรีมิตรผลให้สู่ความยิ่งใหญ่ในเวทีไทยพรีเมียร์ลีกครับ
ค่ะกราบเรียนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านค่ะดิฉันบุญยิ่งนิติกาญจนาขอกราบสวัสดีนะคะกราบสวัสดีค่ะ ขอกราบขอบพระคุณ แขกผู้เกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะคะที่วันนี้ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน มาร่วมเป็นเกียรติในงานวันเปิดตัวสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟซี พร้อมทั้งเปิดตัวสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรของเราในวันนี้นะคะเหลือเมตตาพวกเราทำให้เรามีโอกาสมาเป็น หนึ่งในสิบแปดทีมของลีกสูงสุดในวันนี้ ถ้าที่ไปเริ่มทำดิวิชั่นสองแล้วก็ให้เป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งให้เป็นแชมป์แล้วก็ขึ้นมาไทยลีกในเวลาสองปีครึ่งบอกว่าสวัสดีค่ะทำไม่ได้นะคะไม่ท้าทายไม่ได้คุณนะคะแล้วก็พร้อมทั้งแฟนคลับพร้อมนักกีฬาฟุตบอลคงจะมีความภาคภูมิใจอย่างที่ดิฉันได้มีความรู้สึกในวันนี้ขอเสียงแฟนคลับหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเนี่ยค่ะคืออยากจะเล่าให้ฟังนะคะว่าจากทีมเล็กๆในจังหวัดเล็กๆแล้ววันนี้เราเป็นหนึ่งในสิบแปดทีมถ้าท่านที่ยังเมตตาเราต่อยังเมตตาเราต่อนะคะแล้วก็ยัง อีกหลายเดี๋ยว
ของราชบุรีมิตรผลในฤดูกาลนี้ครับ ครับและในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะครับท่านแรกนะครับคุณไพฑูรย์คุ้มไทยที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายบริษัท เอ ไอ เอ จำกัดนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ และท่านที่สองนะครับ คุณธรรมศักดิ์กิตติมาพรจากไวตามิลและกรีนสปอร์ตจำกัดนะครับ คุณโอภาสชันวารวารชรนะครับจากสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับคุณภาสวัสดิ์เรืองจีรโรจน์นะครับจาก อัมโบรนะครับ brand manager จากอัมโบรนะครับผู้ครับเรียนเชิญเดินด้านหน้าเลยครับทั้งทั้งหกท่านนะครับอ่านะครับเชิญครับเชิญนะครับก็ผมคงจะถือโอกาสนี้นะครับ ขยับมาข้างหน้านิดนึงครับให้บรรดาแฟนๆได้เห็นกันว่านี่คือผู้สนับสนุนที่ทำให้ราชบุรีมิตรผลนะครับมีฤดูกาลที่สวยงามอย่างนี้นะครับผมขอโอกาสนี้นะครับให้ทุกท่านนะครับได้กล่าวถึงการเข้ามาสนับสนุนทีมไทยนะครับจาก เอ เอ ก่อนนะครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟซีนะครับท่านสสบุญยิ่ง กีกัญจนาท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านบริษัท เอ เอ เป็นบริษัทที่เห็นความสำคัญของการกีฬาแล้วก็ที่สำคัญราชบุรีมิตรผล เอฟซี เป็นทีมที่เราได้มาคลุกคลี
ก็ขออวยพรล่วงหน้าเลยนะขอให้ผลงานของทีมราชบุรีนะครับ ไปนะครับไปขึ้นระดับสูงนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในปีนี้ครับขอบคุณมากครับ
สำหรับทีมราชบุรีนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์อัมโบ
รู้สึกอบอุ่นมากนะครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับอบอุ่นที่มีแฟนคลับของทีมราชบุรีมิตรผลมาอยู่ที่นี่นะครับอบอุ่นจากแสงไฟที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่สาดส่องพวกเรานะครับ ปีที่แล้วที่กลุ่มมิตรผลเข้ามา สนับสนุนทาง ทีมฟุตบอลของราชบุรีนะครับเราเองณวันนั้นเนี่ยมาในฐานะที่เป็นสนับสนุนทีมฟุตบอลที่เลื่อนชั้นมาจากแชมป์ดิวิชั่นสองนะครับเป็นแชมป์ดิวิชั่นสองขึ้นมา เล่นในดิวิชั่นหนึ่งนะครับก็ ก็เหลือเชื่อนะครับปีเดียวเองนะครับ เราเองก็คงดีใจพร้อมๆกับพี่น้องชาวราชบุรีนะครับว่าปีเดียวเองเราก็เป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ขึ้นมาอยู่ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ ผมเองนะครับวันนั้นเนี่ยได้เรียนกับพี่น้องทางชาวราชบุรีนะครับว่า มิตรผลเองเราเข้ามาสนับสนุนทีมฟุตบอลเนี่ยเราอยากเห็น รอยยิ้มของคนราชบุรีนะครับมีความสุขกับเรื่องของการกีฬานะครับสังคมโดยรวมก็จะมีความสุขนะครับเราเองไม่มีอะไรที่ อาจจะมีความสัมพันธ์กับทางจังหวัดราชบุรีเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่มีโรงงานอยู่แถวนี้นะครับเราไม่มีชาวไร่ของเราแถวนี้นะครับแต่ว่าเราเอง เจ้าของนะครับ owner ของกลุ่มมิตรผลเองเนี่ยเป็นคนราชบุรีเกิดที่นี่นะครับนั่นคือเหตุผลเดียวที่เราอยากจะสนับสนุน ทีมจังหวัดราชบุรีนะครับ
ครับนั่งนั่งเก้าอี้กันหน่อยดีไหมฮะจะได้สะดวกหรือ ผู้บริหาร ทุกภาคส่วนนะครับก็ ใจร้อนนะครับอยากจะเซ็นเร็วๆนะฮะก็เลยยืนเซ็นเลยนะครับ อ่าครับเราเรางบประมาณในการนำทีมนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับฟุตบอลอาชีพนะครับซึ่งฟุตบอลอาชีพในเมืองไทยนะครับหลายๆทีมที่ประสบปัญหาในเรื่องของงบประมาณนะครับขณะที่ราชบุรีเองนะครับก็ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนชื่อดังหลายท่านนะครับที่มาร่วมงานแล้วก็มีเกมอุ่นเครื่องนะครับระหว่างราชบุรีมิตรผลกับ บี บี ซี อยู่นะครับ ครับขอบพระคุณครับแนว โอ้โหหล่อมากนะครับ เสื้อนี่รัดลึงไปด้วยกล้ามเนื้อซิกแพคเลยนะครับ โอ้โหแน่นครับแน่นแน่นนะครับ และ จากโคเรียสไตล์ พ่อ มีของมาด้วยไม่ธรรมดาโอ้โห เสนีแก้วนามครับแบ็คขวาอีกคนหนึ่ง และคนนี้ขวัญใจวัยรุ่นนฤพลอารมณ์ สวัสดิ์ ทุกคนมีของมาโชว์นะครับ คนต่อไปครับพานุวัฒน์ยิ้มสง่า และก็กองกลางพงศกรจันหอม นเรศทองโกมลหมายเลขสามหมายเลขยี่สิบนะครับในฤดูกาล ของที่นำมาโชว์เดี๋ยวแจกให้หมดเลยนะครับ บรรลือศักดิ์ยอดยิ่งยง และตัวจักรในแดนกลางคนสำคัญรัตนะเพชรอาภรณ์ คนนี้เป็นหัวหอกที่แหลมคมมากชาคริตละวันประโคน มาถึงกองหน้าอดีตนักเตะยอดเยี่ยมในฤดูกาลก่อนพรชัยอาจจินดา ผู้รักษาประตูอีกคนหนึ่งชยุทธนาคชำนาญ และกองหลังจากต่างชาติเช่นเดียวกันนะครับเฟอร์ไลล่า เอดูอาโด นักเตะสำคัญอีกคนหนึ่งวุฒิศักดิ์มณีสุขครับหมายเลขห้า และแบ็กซ้ายแกะกล่องนะครับเพิ่งจะย้ายมาหมาดๆจะเป็นกำลังสำคัญในฤดูกาลนี้เอกลักษณ์ทองกฤษ นี่ก็เป็นดาวเตะต่างชาติอีกคนหนึ่งครับเวลลิงตันโอลิเวล่าหมายเลขเจ็ด มิดฟิลด์กำลังสำคัญอีกหนึ่งคนพานุพงษ์อารัมวิโร ตามมาด้วยฟาริดมาโซนี่เป็นนักเตะไทยนะครับไม่ใช่นักเตะต่างชาตินะครับฟาริดมาโซ และคนต่อไปว่ากันว่าฤดูกาลนี้จะดังเป็นพลุแตกจินโซจูจากโคเรีย มาถึงคนนี้ชาวราชบุรีรู้จักกันดีดักลาสกาโดโซ และคนนี้เป็นนักฟุตบอลที่ต้องใช้เงินครึ่งหนึ่งของสปอนเซอร์จ่ายค่าตัวเขานักเตะเงินล้านเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์ เล็กดีรถโต สุดท้ายเป็นนักฟุตบอลที่เป็นหัวใจของราชบุรีมิตรผลเป็นนักฟุตบอลที่ก้าวไปติดทีมชาติเป็นนักฟุตบอลที่ถึงตัวจะลายแต่หล่อเหลือเกินเขาชื่อประหยัดบุญญา โอ้โหมีแฟนคลับส่วนตัวด้วยเป็นไงครับเป็นไงว้ายอย่างนี้เลยนะฮะว้า อ่ะครับถ่ายรูปแล้วก็ชื่นชมกันให้เต็มอิ่มนะครับจนา ถ้าไม่ดังฟุตบอลไม่มีสิทธิ์เดินแบบนะครับ เอาอีกสักคนหนึ่งครับที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งของเขาคือโค้ชคือคนทำทีมนะครับ โค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไล นี่ครับ วันนี้นะครับทั้งทีมนะครับพร้อมแล้วนะครับที่จะนำราชบุรีสู่ความยิ่งใหญ่ในไทยพรีเมียร์ลีกนะครับก็คงจะคุยกับคุณฟุ๊กและโค้ชเจี๊ยบนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ทราบถึงแนวทางในการทำทีมในฤดูกาลนี้นะครับ ครับเชิญพาทีมเดินมาถึงจุดนี้ครับกว่าจะพาทีมได้แชมป์แต่ละขั้นแล้วก็ประสบความสำเร็จมาก
เมื่อสามปีที่แล้วนะครับ ผมได้ก้าวเข้ามาทำมาอยู่ในวงการฟุตบอลอาชีพตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า วันนี้ผมอายุ ยี่สิบเก้า นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องถ้าถ้าวันนั้นมีคนมาบอกผมว่าผมจะมา อยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกผมผมคงหัวเราะเช่นเดียวกับทุกๆคนถ้าได้ยินผมบอกว่าผมจะขึ้นไทยลีกก็คงเป็นเหมือนความฝันความฝัน ลมๆแล้งๆนะครับแต่ด้วย ประสบการณ์หนึ่งปีปีแรกที่ผมทำนะฮะเราเราจบลงด้วยอันดับเก้าอันดับเก้าเราเอ่อล้มลุกคลุกคลานจริงๆครับเรา เคยแพ้สี่นัดติดก็เคยมาแล้วนะครับ
ให้เข้าใจครับ
อืม
นะ <laughs> นี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำทำไม
รอดเพื่ออะไรข้างบนมันมีอะไร
กลับหัวไปดูดิ
<laughs>
นี่ครับเป็นการเดินทาง
ตามล่า
ตามหา
ตามล่าหาเมีย
ตามหา
ตามล่าหาอีทองกวาว
ตามล่า ตามหาตามล่า อีนางทองกวาว
อ่า
ต้องความหาย
ทองกวาวหาย
ตายไปแล้วทองกวาวไม่เหรอ
เลยไม่ทันไอ้ไอ้เขาไอ้อะไรนะ
เดี๋ยวเราก็มารู้กันว่าทองกวาวจะอยู่หรือไป <laughs> อยู่ส่วนไหน <laughs> เดี๋ยวรู้กัน
พาครอบครัวไปทำบุญมั้ง
มีพัน เออ ไม่ยอมใส่กันนะ
เดินบางทีใส่ด้านในตัวเดียวคนอย่างแก
อืม
ตำรวจต้องมาบอกยูยู บุ้ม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 หน่อย
ไหนไหนเรา ไหนรถเป็นเขาตะเกียบ
นั่นไปขอตะเกียบ ขอตะเกียบก็ออกได้
ได้แต่มัน วิ่ง
อะไรวะถ่าย เฮ้ยเดี๋ยวไปถ่ายที่รุ่นมึงเดี๋ยวกูให้มึงถ่ายที่ กาบบุรีถ่ายเยอะๆร้านลงร้านยาถ่ายไว้ให้หมด เวลามัน
ถามว่าคนอีน้อง ยี่สิบสอง ตีกันด้วยเหรอ งานไหนอ่ะ เหรอ ดนตรีเหรอพวกดนตรีหรือไงของพวกดนตรีหรือไง อ๋อ เหรอเหรอ จับได้ไหมคะแล้วจับได้ไหมคะ